สวัสดีครับ นักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบอำเภอเวียงเก่าวันนี้เตรียมตัวเดินทางไปทำแซนด์วิชปลานะครับ ของตำบลเขาน้อย เดี๋ยวสักครู่ตอนนี้กำลังรอทีมงานอยู่ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปแปลงของคุณแม่ชนิดาภา นะครับ ของตำบลเขาน้อย เพื่อไปทำแซนด์วิชปลา เดี๋ยวกำลังเดินทางกันสถานที่ มันจะลำบากขนาดไหนมาดูกันครับ สวัสดีครับ
ค่ะค่ะ
นักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบอำเภอเวียงเก่า วันนี้ลงแปลงสำรวจพื้นที่นะครับ แล้วก็ทำแซนด์วิชปลาพื้นที่ของคุณแม่ชนิดาภา ล่ามูลชานะครับ เดี๋ยวให้คุณแม่แนะนำก่อนครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อชนิดาภาล่ามุนชานะคะ อยู่หมู่9เขาน้อยนะคะ สระที่เห็นอยู่ด้านหน้านะคะ ก็มีปลาหลายชนิดด้วยกันนะคะ มีปลา นิลปลาตะเพียนนะคะปลาดุก นะคะ แล้วก็ปลานวลจันทร์ค่ะ ซึ่งประมาณ 2,000 ตัวค่ะ
โดยปกติเรามีอาหารปลาชนิดไหนที่ลงไปบ้างครับเนี่ย
ยังไม่มีอาหารปลาค่ะ ก็ให้เป็นผักบุ้งตามธรรมชาตินะคะ
ครับ
ต้นหญ้าตามธรรมชาติค่ะ
งั้นวันนี้เรามาทำแซนด์วิชปลาเพื่อเป็นอาหารปลาโดยธรรมชาติแบบพึ่งพาตัวเองนะครับ
ค่ะ
เรามาเริ่มกันเลย ครับ